ฉันมั่นใจว่าคลิปเนี้ย คนดูเยอะแน่
ชอบมากใช่ไหมผัวชาวบ้านอ่ะ
เฮ้ย
เอาเหรอเริ่มเหรอ
เอาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทริปเนี้ยน้ำบ๊วยล้วนกาแฟเอาไม่อยู่แล้วอยู่ เราพูดกันเรื่องมือที่สาม
สามสามสาม
สามเอางี้ เอาประเภทก่อน
มีประเภทด้วยเหรอ
พี่บางทีเราก็ตกอยู่ในตำแหน่งที่เราไม่รู้ตัวบ้าง
ไม่รู้ตัวอันนี้มีอ่ะเริ่มอันแรก
อ่ะ
ประเภทมือที่สามแบบนางเอกไร้ตัวตน
ไม่เป็นไรนะคะ เราอยู่ในมุมมืดๆของเราได้ น้ำใต้ศอก
เราก็แค่รักเรารักกันเรารักเขาเราไม่ได้อยากครอบครองเรา
ไม่มีอยู่จริง ฉันพูดเลยร้อยทั้งร้อย ไม่เป็นไรนะ เราอยู่ในมุมมืดๆของเราได้ แต่นี่คือกางเกงในของเรา <laughs> เดี๋ยวจะเจอเองเดี๋ยว
อย่าให้กูพูดเรื่องครอบครองว่าไม่อยากครอบครองมึงก็ครอบเขาอยู่เป็นระยะระยะนั่นแหละ
เออไม่ เดี๋ยวก่อนแม่ ไม่แต่จริงๆนะ คือมันคนที่อยู่ในในในมุมมืดแบบนี้มันจะอยู่ได้แค่สักพักเดียว มันไม่มีหรอกความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเขาจะมีเมียก็มีไป หรือเขาจะมีแฟนออกหน้าออกตาก็มีไป เราร้องไห้อยู่ในมุมมืดเนี่ย พี่ว่ามีไหม
มี
มีแบบจำเป็นหรือมีแบบ
พอใจ
พอใจด้วยหรอ
ขอแค่เศษเวลาและเงินเยอะๆ
ว่าแล้วว่าอย่างแรกเศษ อย่างที่สองมันต้องไม่เศษสิวะ
ที่สองต้องเป้งเป้งหน่อย
ไม่หรอกคือโอเคอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความคิดแบบประมาณว่ารักเขาไม่ได้อยากแย่งมาเป็นของตัวเองไม่ได้อยากครอบครอง
พี่พูดจริงๆอ่ะที่บอกว่ารักเขาด้วยใจจริงๆหนูรักเขาจริงๆค่ะหนูไม่ได้อยากครอบครองพี่เชื่อว่ามีแบบรักเขาจริงๆแต่ที่บอกไม่อยากครอบครองอะตอแหลลองเขาเลิกกับเมียสิจะไม่ครอบหรอครอบก็อยากแต่มันทำไม่ได้
อืม ใช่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 
ไม่มีใครไม่อยากครอบครองมันก็อยากครอบครองทั้งนั้นแหละ
จริงๆ คือมันเป็น instinct พื้นฐานของคน โดยเฉพาะเรื่องเรื่องความสัมพันธ์อะไม่ไม่เอาจริงไม่ต้องอะไรเลยนะ สมมุตินะ สมัยเด็กๆอะพ่อแม่เราไปชมเด็กคนอื่นน่ารักจังเลยเราจะโกรธขึ้นมาทันที เราเป็นคนต้องการความเป็นเจ้าของเว้ย มันเป็น instinct ปกติของการเป็น human being การเป็นคน นี่ของฉันของเล่นของฉัน เพื่อนของฉัน แฟนของฉัน ผัวของฉันเว้ย
ผัวของฉันไม่ได้อยากครอบครองเลยอ่ะแต่ว่าแอบถ่ายรูปตอนที่นอนแล้วก็เป็นรอยสักเราก็ลงไอจี
มัน เห็นแค่หัวไหล่เบาๆเอง
ไม่เห็นจะอยากครอบครอง
แล้วก็มาด้วย message ด้านล่างที่แบบมีเวลาให้แค่นี้ก็ดีใจ <laughs> มันไม่ได้สร้างเรื่องหรอกมันไม่ได้จะก่อปัญหาหรอกแกไม่เลยไม่ได้อยากมีปัญหาเลย
อื มไม่ได้อยากครอบครองไม่ได้อยากได้เข้ามาเป็นของตัว
เอาจริงๆนะทรงเนี้ยอย่างแรกเลยต้องหยุดโกหกตัวเองก่อน
อืมอยากได้ก็บอกว่าอยากได้
ฉันว่าฉันซอฟแล้วเมื่อกี้ทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นแบบนี้วะเนี่ยแน่ใจหรือเปล่าแน่ใจหรือเปล่าว่าจะอยู่ในมุมมืดไปได้เรื่อยๆไม่ได้หวังอะไรมากกว่านั้น
ไม่ใช่ไม่หวังหรอกไม่มีสิทธิ์มันไม่มีสิทธิ์ประเด็นคือรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะทำไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงตัวออกมาไม่มีสิทธิ์ไม่ได้แปลว่าไม่อยากได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะก็ต้องถามตัวเองว่าทำทำไม
อืม
ทำไมไม่ไปอยู่กับคนที่พี่พูดจริงๆ เรารักได้อีกเว้ยเราเดินออกมา
เราไม่ได้เป็น lobster หรอ
เดี๋ยวเราก็เจอคนอื่นแล้วเราก็รักเขาได้เหมือนกัน
แต่ต้องถอยออกมาก่อน
แต่ต้องถอยออกมาก่อน
แบบที่สองนี้น่ากลัว
แบบเมื่อกี้แบบนางเอก
อ่ะ
แบบที่สองเป็นแบบนางร้ายก็คือถ้าฉันอยากได้ฉันก็ต้องได้
กล้องสองรับยัง <laughs> เล่นซะใหญ่มากเลยเมื่อกี้เออจริงๆอันนี้ต้องแบบว่าต่อให้มีแฟนมีเมียมีหลายหลายเมียก็ไม่สนจะอ่อยจนกว่าจะหวั่นไหว
ไม่สน จะทำจนกว่าจะได้มา
ผัวใครควรจะทำไปใครอีกแล้วเหรอ
อันเนี้ยมองหาป้ายเลย
อันนี้มองหาป้าย
อันเนี้ยเป็นแบบมองหาป้ายมีเจ้าของยิ่งดียิ่งชอบยิ่งหอมยิ่งอยากยิ่งต้องการ
อันนี้เป็นแบบที่เราบอกว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางและใช้โซเชียลมีเดียอย่างแยบยลคือมีความสามารถในการเผาบ้าน
ถ้าเด่นทางนี้
น่าเด่นทางเผาบ้านทางเผาบ้าน
เป็นพวกมือวางเพลิง
อืมนะคะก็จะคือ
ตุ้มหูชุดชั้นใน
เครื่องสำอางอะไรต่างๆเหมือนที่เราเอาจริงๆนะคุณจะว่าละครมันน้ำเน่าก็เหอะมันก็มี
โอ้ยไม่ได้ครึ่งเหอะ
ละครมาจากชีวิตจริงเว้ย
ไม่ได้ครึ
ไม่ได้ค่รึ่งเวลาเขาเขาเอาจริงกันเนี่ยโอ้ยแม่เอ้ยบางทีเนาะ
ง
ทำจิตใจก็ทำไปได
บางทีก็แบบเวลาเขากับ
้
ภรรยาเขาลงรูปคู่กันก็มีแบบอืมน่ารักจังเลยนะคะ
แอคหลุม ก็มา
จะมีสองแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งอันนี้เขาไปรวมอยู่ในสาเหตุ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นถือว่าเป็นประเภทของ
ประเภทหนึ่ง
ประเภทได้ของมือที่สามก็คือมือที่สามประเภทถูกยัดเยียดสถานะให้
ไม่รู้ตัว
ไม่ตูตัวโดนเขาหลอก
อันนี้มันมันโดนกันจริงๆ
เฮ้ยแล้วเราไม่ใช่รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกด้วยนะ
ไม่รู้เลยมึง
คือมารู้มารู้ทีหลังอ้าวตกลงน้อยนี่กลัว
เออกลัว
เข้าใจนะ
เมียน้อยที่พูดทั้งหมดนี้กลัว
กลัว จริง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 หนึ่งสองเอ้า
เอ้า
เฮ้ยเจอมาเยอะแล้วแล้วมันปัญหามันก็คือพอมารู้เนี่ยมันเลยไปไกลแล้วไงมันอาจจะรักแล้วอาจจะแบบมีความสัมพันธ์ด้านอื่นๆไปแล้วหรืออะไรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบอ้าวพังภาพกันไปอันเนี้ยอันเนี้ยโหดอันเนี้ยโหด
เอ้า เคยไหมล่ะเคยไหมเคยโดนยัดเยียดไหม
เราเรามี เคยสิเคยสิ
มันก็เคยมันก็เคยกันมามันก็ต้องถ้ามีจิตสำนึก
มันก็ต้องเค ยสิ เกือบจะเลิกแล้วเลิกแล้วหรือแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วหรือแบบ
นี่อันนี้มันเป็น classic case นะมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณเป็นครั้งแรกมันเกิดมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วผู้ชายมีประโยคที่จะพูดกับผู้หญิงที่อยากได้ว่า พี่ไม่ได้รักเมียพี่เลย
จำใจต้องอยู่ด้วยกันเท่าด้วยหน้าตาทางสังคม
พี่จะเลิกกับเขาแล้วรออีกนิดนึง
พี่ต้องรอให้แม่ของเขาที่ป่วยเนี่ยหายก่อนหรือตายก่อน
พี่จำเป็นต้องอยู่เพราะลูกแต่เดี๋ยวพอลูกโตรอได้ไหมแล้วเราจะ
รู้ตัวอีกทีมีลูกคนที่สองกำลังท้องอยู่
มันทำอะไรมันถึงได้ลูกกันนะ
อ้าวไม่รู้สิจ้องตากันมั้ง
พี่อยากให้น้องรอเราจะสร้างบ้านด้วยกันเห็นบ้านหลังนั้นไหมบนเนินเขา
อืม โอ้โหน้ำเน่ากว่านี้ไม่ได้
มันจะเป็นของเราทั้งคู่เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันดูแลกันไปจนแก่ตายไม่มีใครได้แก่ตายในเหตุนี้
พี่กำลังจะหย่า
พี่กำลังจะอยาก
มันมีอีกเยอะมากคือเอาจริงๆนะปัญหาของเราซึ่งเคยถูกยัดเยียดสถานะแบบ
กลัว
<laughs> สถานะเอากลัว
กลัว
อย่างเงี้ยคือการที่อยู่ในสถานะเนี้ยลึกๆแล้วอะมันต้องมีความหลอกตัวเองอีกเช่นกัน
อืม
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็เลิกคือมันต้องมีความให้เครดิตเขามากเกินไปอะอืมแล้วก็เป็นความเชื่อแบบผิด
ต้องหยุดอันนี้พูดจริงๆนะถ้าเป็นมือที่สามแบบไม่รู้ตัว
ๆอืม
แล้วเมื่อรู้
ก็ควรจะถอยออกมา
ต้องไอ้ตอนที่ไม่รู้อ่ะมันก็ยังไม่ผิดเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ถ้ารู้แล้วยังไปต่ออันเนี้ย ก็เลยผิดไปเป็นขั้นกว่าเรียกว่า
พี่ แต่แบบบางคนมันเก่งจริงนะนี่หมายถึงผู้ชายนะในเรื่องของการโกหกเก่งทำให้ดูเนียนเออทุกอย่าง everything jingle bell
เอาอกเอาใจเก่ง จับมือเก่งจับไหล่เก่งซอกคอเก่งหมดแรงแล้วผู้หญิง
<laughs> ทีเนี้ยทีเนี้ยเขาบอกว่า ต้องแบบต้องศึกษานิสัยและพฤติกรรมอ่ะคืออันเนี้ยอันเนี้ยเราพูดถึงคนที่อยู่ตกอยู่ในในลักษณะของการถูกยัดเยียดกลัวให้อย่างเงี้ยนะ
กลัวเออสถานะกลัว
เราต้องแบบเช็คอะไรบ้างอะเช็คประวัติเช็ค
มันไม่ทันเช็คหรอกเวลาถูกใจอ่ะมันเช็คไม่ทัน
ข้อสังเกตคือเขาพาเราไป ดื่มด่ำรับประทานอาหารเดทในสถานที่แปลกๆที่ไม่ค่อยมีใครเห็นหรือเปล่าหนึ่ง
ดูเป็นพื้นที่แบบ
สุ่มเสี่ยง
มืดมืด
หลายคนบอกก็เมื่อดีโรแมนติก
เคยฉันเคยฉันเคยคุยกับผู้ชายคนหนึ่งห้าเดือนแต่ไม่เคยเจอหน้ากัน
หมายถึงว่ารู้จักหน้ากันดีว่าเธอคือคนนี้ฉันคือคนนี้
ก็เห็นทาง Facebook สิ อ่า
คุยกันจุกุกจิกิกแต่ไม่เคยเจอหน้ากัน
คุยกันตลอดคุยกันทั้งวันแต่ไม่ไม่เคยเจอหน้ากัน
คุยกันทั้งวันแล้วไง แล้วสถานภาพเขาคือ
สักพักฉันก็ได้อีเมลจากเมียเขาไง <laughs> อ้าว
ของหนูนี่
กลัว <laughs> โมเมนต์กลัว
Facebook หนูงี้ จะเลิกแล้วจะเลิกแล้วจะเลิกแล้วอันนี้คือเหมือนแบบเขาเขาอยู่เมืองนอกใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็แบบ
เออเออ
living together with someone นึกออกปะ
เออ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 
หมด passion โอ้โห
โอ้โห โอ้ยมันมีอยู่จริง
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเราก็เราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เออ เดี๋ยวพี่เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยว
อะไร ไม่ต้องเคลียร์กูเคลียร์เองกูเคลียร์ตัวเองออกไปนี่แหละโอ้ย
บอกเลยนะว่ามันยากมากเพราะว่าอ่ะพอเรารู้สึกดีกับคนคนหนึ่งแล้วพูดโดย่พื้นฐานโดย
ใช
basic คือพอเรารู้สึกดีกับคนหนึ่งไปแล้วแล้วเราเชื่อเขาไปแล้วอ่ะการจะทำใจให้ไม่เชื่อแล้วต่อต้านสิ่งนั้นแล้วหันมารักตัวเองมากกว่ามันใช้เวลา
ไม่
แล้วมันยากมากมันยากมากมันยากมาก
การต่อสู้กับตัวเองนี่แหละ
อืมจริงยากกว่า
ยากที่สุด
ยากกว่าสู้กับเมียเขาอีก
จริงศีลธรรมในจิตใจต้องมีเว้ยเราต้องนึกถึงผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะนึกออกป่ะว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหนอ่ะที่แบบเขาต้องมารับรู้ว่าอ้าวการที่เราอยู่ดีๆเรารู้ว่าคนของเราไปมีคนอื่นอ่ะแม่งเจ็บปวดมากนะคุณเพราะฉะนั้นอย่าเอาแค่ความสะใจหรือคิดว่ากูก็มีสิทธิ์ปะวะกูก็เข้ากันได้ดีไม่ได้คุณต้องให้โอกาสคนที่เขามาก่อน
ใช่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  ใช่ใช่ อืม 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 เออแต่เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งอะของผู้หญิงอะบางทีอะเราไม่โฟกัสกับความชั่วของผู้ชายนะเราไปโฟกัสที่ผู้หญิงอีกคนนึง
อืม ใช่
คือกลายเป็น cat fight นึกออกปะคือเราไปโฟกัสที่อีกคนนึงเลยทั้งๆที่จริงๆไอ้ตัวต้นเรื่องอะ
เออ อืม
มันคือไอ้คนกลางนี่ไง
ก็รักไงผู้หญิงก็คืออุปสรรคไอเนี่ยเป้าหมาย
อืม เอา พุ่งชนหรือยัง
พุ่งก็เนี่ยพุ่งอยู่
<laughs> น่ากลัวจังเลยอ่ะเขาบอกว่าให้ให้สังเกตคร่าวๆแล้วกันว่าเขาเปิดเผยกับเราแค่ไหนเขาเคยพาเราไปเจอเพื่อนเจอพ่อแม่พี่น้องเขาไหม
เปิดตัวแค่ไหน
แต่เดี๋ยวนะ การเจอเพื่อนเจอพ่อแม่พี่น้องที่เข้าพวกกับผู้ชายก็มี
ก็ไม่มีประโยชน์
ก็มี
เจง
ชาติอีกแล้ว
เออเอาเป็นเอาเป็นว่าพี่ว่าจริงๆทุกคนก็รู้ไม่ว่าจะแบบว่าหวงโทรศัพท์ไม่ให้จับโทรไปหาไลน์ไม่อ่าน
ชาติอีกแล้ว ประมาณ ไม่มี ไอ จี ไม่มี Facebook จริงเหรออย่างเงี้ยไม่ต้องแท็ก
เออ คือ อะไรก็ตามที่เราเอ๊ะให้ยอมรับความเอ๊ะนั้น ถ้าไม่ยอมรับความเอ๊ะจะเกิดสถานะกลัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อเอ๊ะให้อยู่กับเอ๊ะให้ได้ว่าอ่ะงั้นมาดูซิยังไงนะลองลองว่ากันหน่อยซิ
อืมอืม คือเราไม่ได้บอกว่าให้ไปสืบแบบที่แบบ
ต้องสืบ
อ้าวแม่
ต้องสืบจะคบกับใครก็ต้องสืบบ้างต้องรู้
ไม่ หรอหรอหนู
เออ
หนูอ่อนต่อโลกไปเหรอจุดนี้
ต้องสืบไม่งั้นก็เป็นกลัวไง
เออ
ต้องสืบ
เอาอะไรเอ่ยอีน่าโง่ไม่เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สืบ
ยังจะไม่สืบอีก
เอาเหรอเหรอเหรออ่ะโอเคหลังจากสืบได้ประมาณหนึ่งแล้วนางก็ยังคงบ่ายเบี่ยงอะไรต่างๆผู้ชายยังคงบอกว่ากำลังจะเลิกกันแล้วแยกกันอยู่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแล้วขอเวลาอีกแป๊บเดียวไงดีคะ
คือเราอะพี่ไม่ใช่ว่าพี่โลกสวยหรืออะไรนะแต่พี่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างแม่งเป็นไปได้ในโลกนี้มันก็คงมีแหละไอ้คนมันคงมีที่เขาแบบเขาจะเลิกกันจริงๆมันก็คงมีเคสพี่เชื่อว่ามีคนแสดงตัวได้มันต้องมี
มันมีอ่าอ่าอ่าจริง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 
living proof ในเรื่องนี้
ใช่ ใช่
แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันเป็นว่ามันไม่เลิก
มันน้อยเนาะ
มันไม่ได้จะเลิกมันตอแหล
อืม มาซะสวยใช่เจอมันตอแหลเข้าไปไปไม่ถูกเลยแม่
ให้ดูที่การกระทำอ่ะพูดจริงๆถ้าคนจะเลิก
อืม มันต้องมีทิศทางของการจะเลิกอ่ะไม่ใช่ว่าแบบก็ยังเห็นรักกันดีก็ยังเห็นแบบแต่มันก็จะมีมีเรื่องมาสนับสนุนการโกหกนี้อยู่เยอะนะประเภทว่าก็ต้องรักษาหน้าตาทางสังคมครอบครัวอะไรต่างๆคือมันก็จะมีคำพูดเราเองต้องเป็นคนที่ที่ดูเองให้ชัดอะว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ประเด็นคือรอให้เขาเลิก
เออหรือไม่ก็
เนาะ
พักไปเลิก
รอให้เขาเลิก
อืม
เคยมีคนเขาพูดกันจริงๆว่าคู่แท้มันจะไม่มาในเวลาที่เขาซ้อนกับคนอื่นหรอกเนาะรอให้เขาเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยเริ่มต้นความสำคัญกันอย่างสะอาดสะอ้านคลีนคลีนดีกว่าเนาะมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดพูดจริงๆเราไม่อยากซ้ำเติมใครเลยอ่ะอันเนี้ยนะ
จริงจริงจริง
เพราะว่าคนที่เป็นเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยเราจะไม่ชี้เข้าตัวกูจะไม่เป็นเบอร์ไหนทั้งนั้นกูจะไม่เป็นเบอร์ไหนทั้งนั้น
แล้วชี้เดี๋ยวนิ้วมาทางไหน
ไปทางนู้นไปทางนู้น
อ๋อ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
คือคนที่เป็นอ่ะคนที่เป็นเมียหลวงเขาก็ไม่มีความไม่มีใครมีความสุขในเรื่องนี้
ใช่
พี่ถึงบอกว่าแบดบอยทั้งหลายหรือเมียน้อยทั้งหลาย ลองสักทีเถอะวะ
ลองคบคนดีเหรอ
ลองคบคนดีสักทีเอาพูดจริงๆลองเจอคนที่เขาพร้อมจะอุ้มชูขึ้นมา
อืม
ดูแลคุณเอาคุณออกหน้าออกตาดูแลเลี้ยงดูปูเสือ ลองสักทีหนึ่งเว้ย
อ้าวพัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆรักแท้แพ้ใกล้ชิดรู้ตัวอีกทีก็รักเขาไปแล้วถอนตัวไม่ขึ้น
รักแท้แพ้ใกล้ชิด คำว่าถอนตัวไม่ขึ้นไม่มีไม่ถอนนั่นแหละ
เอาจริงๆนะอันนี้ขอให้ย้อนกลับไปดู episode ที่เราพูดกันเรื่องเพศตรงข้ามที่มีแฟนแล้ว
อ่า
เราเคยพูดไปแล้วว่าจะสามารถวางตัวหรือป้องกันความวุ่นวายที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ เราไม่ได้เข้ามาโดยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบชอบเขาเราอยากได้เขาเราอยากเป็นแฟนเขาแต่เราเฮ้ยคนนี้คบแล้วแบบเออนิสัยดีรู้สึกดีอะไรเงี้ยคุณต้องมี boundaries มีเส้นแบ่งเขตที่ชัดเจนอะไม่ใช่เข้าไปแล้วอย่างที่บอกอะไปทำตัวเป็นเหมือนแฟนเขาแล้วก็ไปสนิทสนมเกินงามจน
เลยเถิด
อืมนะคะ
ครอบครอง
ฉันอยากได้
เฮ้ย
วายคนเคยรักแฟนเก่ากันแต่เขาก็ยังคบแฟนใหม่อยู่คือเคยเป็นแฟนจบไปแล้วเขามีใหม่แล้ว
ถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวันรื้อฟื้นเหรอ
พี่เบิร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วัวเคยขาม้าเคยขี่เหรอ
เฮ้ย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 การที่แกจะกลับไปรักกับคนเก่าหรือคบกับคนเก่ามันไม่ผิดเว้ยอย่างเงี้ยหรอ
กูอยาก กูอยากรู้ว่าแล้วมึงเลิกกันทำไมมึงจะเลิกกันมาเป็นภาระกูทำไม
อย่ากลับไปหาเขาอีกเลยไบโอนี่บอกเอาจริงๆเราก็ต้องคิดว่าสาเหตุที่เขาเป็นแฟนเก่าเสียตั้งแต่แรกเนี่ยมันเพราะอะไรกรุณาให้ย้ำคิดย้ำทำกับตนไว้ว่าเพราะมันชั่วเพราะมันนี่เพราะมันนั่นเพราะมันโน่นหรือเราเรากับเขาเคมีไม่ตรงกันไม่ดีไม่อะไรยังไงมันไม่ work มาแล้วครั้งหนึ่งทำไมมันถึงไม่ work แล้วจะกลับไปอยู่ใน position ที่มันไม่ work ทำหอกอะไรคะ
ขี้ไม่สุด
อ๋อเอาให้สุดไปเลยค่ะคุณพี่
ข้ออ้างของมือที่สามที่มักจะหามาเพื่อเข้าข้างตัวเองก็แฟนเขาไม่รู้
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรปะอย่าคิดมากเลย
ใครคิดมาก
เราทั้งคู่ เรามองว่าให้คิดง่ายๆว่าจังหวะทุกข์กับจังหวะสุขอะไรมันมากกว่ากัน ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะทุกข์เยอะกว่านะในจังเพราะอ่ะสมมติ
แต่มันสนุกสนุกอะค่ะพี่
อ้าวอันนั้นอันนั้น แม่
<sighs>
จริงๆคือคืออะถ้าน้องต้องคิดละกันเอาจริงๆนะไม่บอกว่าต้องตัดสินใจยังไงเพราะรู้อยู่แล้วพูดซ้ำมาซ้ำไปแต่แค่คิดดูแล้วกันว่าไอ้จังหวะที่อยู่ด้วยกันสนุกสนุกมีความสุขกับจังหวะที่อยู่กับแฟนอีกแล้วก็จะยังไงจะทิ้งเราไหมจะคือความไม่
ดูไอจีซิดูไอจีไปอยู่ไหนกัน
โอ้ ความหมกมุ่น obsess ความไม่แน่นอนในเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันมันมันไหวเหรอมันจะทนอยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหน
อืม
ให้ไปคิดเอาเองนะ
ข้อสองแต่เขาดีมากจริงๆไม่เคยเจอผู้ชายที่ดีแบบนี้มาก่อนเลย เขาไม่ดีเขา
จังหวะ comedy มาก
คนดีไม่ทำอย่างนี้หรอกมึง คนดีเขาไม่นอกใจเมียกัน เขาจะฟันแกเท่านั้นเอง แต่เราก็เคยเราเคยจริงๆนะเขาดี
เขาดีอ่ะเราจะหาดีอย่างนี้ได้ที่ไหนอ่ะ
เราอาจจะไม่เจอ เราอาจจะไม่เจอคนดีแบบนี้อีกแล้วก็ได้
อย่าไปคิดแบบนั้นอย่าไปคิดตัดโอกาสตัวเองมันมันอาจจะมีก็ได้แต่มันอาจจะไม่คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันไม่ได้ทันใจขนาดนั้นไงคือ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกกับคนนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นให้คิดดีๆก่อนว่าเรามองว่าเขาดีเพราะว่าเรารู้สึกดีกับเขาหรือเปล่า
แล้วฉันก็ติดอยู่กับแอ่งที่บอกว่าแต่เขาเป็นคนดีมากเลยแล้วฉันก็มานั่งพอฉันเริ่มได้ยินเสียงว่าอ๋ออ้าวความจริงปรากฏอ้าวมึงไม่ใช่คนดีมึงเลว
อ้าว
เขาก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นแบบ
เทพบุตร
ไม่ใช่เขาก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง
อืม โอ้ยอันนี้โหดยอมทุกอย่างแล้วนะเชื่อฟังตลอดเลยสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องเห็นความดีแล้วก็รักฉันมากกว่าแฟนของเขาแล้วก็จะต้องเลือกฉันสิพี่ชาย <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกปะถ้าเขาเลือกแกเขาเลือกไปนานแล้วเว้ยเอาจริงเราคิดว่าถ้าเกิดแบบถ้าเขาจะเลือกจริงๆอ่ะเขาต้องชัดเจนป่ะพี่เขาต้องทำให้เห็นว่ามันชัดเจนอ่ะไม่ใช่แบบเป็นเป็นความจะเลือกแบบลมๆแรงๆป่ะ
แต่นี่ก็คืออย่างนี้ไงประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ คือการที่เราหลอกเราไปแย่งเขามาเมื่อเราได้มามันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกมันก็มีความหวาดระแวงนี่คือโปรโมชั่นหนูต้องยอมรับมันเป็นโปรโมชั่นที่แถมมา
อืมอืมอืม อืม
ก็คือหนูทำให้เขาเลิกกันมาระแวงกันมา
อืม
คุณหนูก็รับกรรมของความหวาดระแวงนั้นไปเท่านั้นเอง นะจ๊ะมันเป็นโปรโมชั่นเนาะ
สุดท้ายนั้นแต่ฉันรักเขามากนะฉันเลิกไม่ได้ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้จริงจริง
ทำไมถึงจะอยู่ไม่ได้ผู้ชายคนเดียวโอ๊ย
<laughs> กินน้ำบ๊วยดีกว่ากลัว
อยู่ได้เดี๋ยวก็มีผู้ชายใหม่เดี๋ยวจะลืมเลย
เราอยู่ได้แล้วก็ น่าจะ น่าจะเจอคนดีๆกว่านั้นด้วยอืมอืมอืมลืมลืมลืม
ลืมลืมจริงๆเมื่อเจอคนใหม่ดีๆทุกอย่างที่ผ่านไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลยมึงเอ้ยเพลิน
เหมือนเราเคยเจอนี่ล่าสุดคือเป็นคนที่คุยใช่ปะไม่ได้เป็นแฟนอยู่ดีๆมีเบอร์แปลกโทรมาสวัสดีนี่พี่จุดๆๆไงใครนะจำไม่ได้ไม่มีความสุข
เออ จำไม่ได้
น้อง
มันลืมได้อย่างนั้นเลยเว้ย
มันลืมได้อย่างนั้นเลยนี่คือตัวอย่างว่าฮะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
เออเราเคยคุยกันเหรอคะ
เราตอนไหนคะ
มันลืมได้เบอร์นั้นเลยแก
จริงๆเพราะฉะนั้น
โดยเฉพาะในวันที่เรา ฟูฟ่องในการภายใต้ความดูแลของคนดีๆเราจะลืมอดีตบางอย่างไปแบบ
เราลืม เราลืม เพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างให้รู้ว่าถ้าบอกว่าลืมไม่ได้เลิกไม่ได้ไม่มีอยู่จริงจริงๆพี่
ไม่มี เราจะรักใครไม่ได้อีกไม่จริงสามวันมึงก็รักนะเจอคนดีสามวันรักเขาใหม่เลย
เอาจริงๆตอนนี้ยังจำไม่ได้เลยว่ามันเป็นใคร ปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ช่วงไหนวะหน้าตาแม่งเป็นไงวะคือพอมันผ่านมาแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องตลกน้องเอ้ยแต่ว่าตอนนั้นนะพี่เข้าใจว่าในช่วง ปลักที่จมลงไปอ่ะมันลึกนิดนึงมันจะขึ้นลำบากมันจะเหมือนรถติดลม
อืม มันก็เย็นเย็นเพลินเพลินดีไง
เออ
มันก็สบายด
เออชิลอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวสักพักนะถ้าพ้นมาได้อ่ะจะไปเจอปลักอันใหม่ดีกว่าที่เป็นปลักที่ของควายอย่างกูคนเดียวเลย
ี เออ เออ
ดีเชื่อพี่
อ่ะ
เฮ้ยจริงๆเอาใครที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์อย่างเงี้ยจะบอกเลยว่ามันจะมีวันที่คุณออกมาได้แต่แค่ว่าเนี่ยคีย์หลักคืออยู่กับความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงให้ได้ก่อนอย่าหลอกตัวเองเพียงเพราะว่าการให้เหตุผลง่ายๆว่าก็เพราะรักเขาเขาก็รักเราเดี๋ยวเขาก็เลิกกันคือหาเหตุผลมา
ถูก
support สิ่งที่มันวนเวียนอยู่ตอนนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอย่าเข้าข้างตัวเองเพียงเพราะว่าเรามีความสุขเล็กๆน้อยๆกับการอยู่ใน
ค่ะ
situation เหล่านี้
ใช
มองค่วามเป็นจริงแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงแล้วพี่จะบอกว่าปลักของเรามันดีกว่าปลักส่วนรวมมากเว้ย
ใช่นะคะสามีไม่ใช่
จริงๆ อืม
status นะคะไม่ต้องกดแชร์
<laughs>
อย่าแชร์ อ่ะเอาอย่างนี้ผู้หญิงรู้จักคุณค่าของตัวเองพูดจนปากจะฉีกถึงหูมีไม่ดีก็ไม่ต้องมีอยู่คนเดียวก็ได้เอาพี่พูดจริงๆอยู่คนเดียวก็ได้สวยๆ
จริงๆ จริงๆอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวได้ สวยกว่าสวยกว่า
เออ
นะ
เราก็เหงาๆก็ซื้อเอา
พี่ เราจะจบไหมรายการอ่ะ
เอาก็จริงอ่ะพูดจริงๆมีไม่ดีก็เอามืออาชีพไปเลย
ขยี้ทำไม โอ้ย เหนื่อยมากค่ะคุณผู้ชม เอาพูดรวมๆเลยว่าต่อให้สองพี่พูดแทบตายถ้าเกิดใคร
ก็ไม่มีประโยชน์
ใครยังแบบเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสิ่งนี้อยู่เนี่ยก็ขออวยพรให้ออกมาได้และพ้นจากตำแหน่งมือที่สามเร็วๆนะคืออยู่ดีๆขอให้แบบมีอะไรมาฉุกคิดทำให้คิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวคุณเองอ่ะมันมีคุณค่ามากกว่านั้นแล้วมันก็จะยังมีคนดีๆที่เขาแบบเฮ้ยจะดูแลเราคนเดียวรักเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาแบบ
อ่า ใช่ มีค่า อืมอืม
<laughs> เมียหลวงดวงสังหารมีโอดเกลียดเกลียดกันไม่รู้จักไปไปก่อนนะกินน้ำบวย
เออเมียหลวง แก โหดนะเว้ย
คุณผู้ชมคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สตรีมีคลาสของเราด้วยนะคะวันนี้ดิฉันต้องพาพี่ดิฉันไปเล่นกับหมาก้อยก่อนนะคะเพื่อให้ทุกอย่างมันละมุนมากขึ้น
โอเคไป
ฉันกลัวพี่ฉันมากทิพ
บายสวัสดีทุกคนค่ะ
เราโอเคใช่ปะวะสวัสดีค่ะกลัว
กลัว